สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ พบกับผมนาย Maser นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน Rust กันครับ โอ้โห ขอกันมาเยอะมากๆฮะ ให้ลองเล่น Rust เวอร์ชันใหม่ครับ อันนี้เป็น Rust เวอร์ชันใหม่นะฮะ เพียงแค่คุณมี Rust เป็นเวอร์ชันเก่า คุณก็สามารถเข้าเวอร์ชันใหม่ แต่ย้ำนะครับว่าต้องเป็นของแท้ที่เล่นผ่าน Steam เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าได้ ก็รู้สึกว่าระบบอะไรเขาจะยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็มาลองเปิดให้ดูกันว่าตอนนี้ก็มีคนสร้างเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ให้ลองเล่นกันค่อนข้างเยอะนะฮะ เอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ping น้อยๆแล้วกัน โอ้ยมีเสียงหมาหอนด้วย เซิร์ฟนี้ ping เยอะ ping เยอะ คนก็เยอะ <laughs> ping 200 นะฮะ ซึ่ง ping ที่ยังน้อยๆอยู่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะครับ โอเค เข้ามาละ ก็จะเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะสำหรับ Rust เวอร์ชันใหม่ โอเคครับ พอหลังจากที่โหลดเสร็จเราก็จะเหมือนเราตัวเราจะนอนอยู่นะฮะ เรากดคลิก here to wake up ก็คือคลิกตรงนี้เพื่อตื่นนอนนะฮะ ตื่นสิลูก โอเค หลังจากที่เรากด เพื่อลุกขึ้นนะฮะ โอ้ รู้สึกว่าภาพนี่จะสวยมากๆนะฮะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปเยอะกดเลขนะครับ เพื่อเอาออกมา เอ้ยเอ้ย เอาหินทุบรู้สึกว่าจะไม่มีเสียงอะไรนะฮะ รู้สึกว่าจะยังทำระบบไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ การกดชิปเพื่อวิ่ง โอเคครับ ระบบการกดชิปเพื่อวิ่งนี่ยังอยู่ฮะ แล้วตอนนี้เหมือนเรามาเกิดที่ตรงไหนสักที่เหมือนจะเป็นทะเลทรายนะฮะ เรามาดูกดแท็บครับ กดแท็บก็ มันจะโชว์ตัวละครเราขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดแท็บ ถ้าเกิดเราลากเสื้อใส่ล่ะ ปึ๊บ ตัวละครจะใส่เสื้อหรือเปล่า โอ้ ใส่เสื้อนะฮะ แต่ทำไมหน้าตามันดูโรคจิตอย่างเงี้ย <laughs> หน้าตาค่อนข้างดูโรคจิตนะฮะ อันนี้ล็อกคืออะไรเอ่ย sample lock code using key อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ อ๋อ อันนี้เป็นการใส่เสื้อนะฮะ ใส่กางเกงสิ ใส่กางเกงสิ อ๋อ เอ้ย เดี๋ยว ถ้าเกิดเราถอดกางเกงอะ <laughs> โอ้ย โชจูอ่ะ ไม่เอาอ่ะ โอเค ใส่กางเกงไว้ดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดเราถือ กดแท็บใหม่สิ อ๋อ ก็ตรงนี้ครับ หน้าจอจะคล้ายๆ Minecraft นะครับ ก็คือเวลาเราใส่ของอะไรอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นนะฮะ ว่า เอ้ย ตัวละครเราแต่งตัวอย่างนี้อยู่นะ อะไรประมาณนี้นะฮะ กด space bar เพื่อเป็นการกระโดด รู้สึกว่าภาพอะไรเขาจะทำใหม่หมดเลยนะฮะ ภาพนี้ค่อนข้างสวยมากๆฮะ เฮ้ย มีหิมะด้วยนะ มีหิมะด้วย patch เก่ารู้สึกว่าจะไม่มีหิมะเลยนะครับผม เออ ใช้ได้ แล้วนี่คืออะไร กดเลข1 อันนี้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเนี่ย foundation เป็นพื้นเหรอวางพื้นเหรอไหนกดสิ วางพื้นแล้วยังไงต่อครับ ผมว่ามันต้องมีวิธีเอ้า เฮ้ย เอาหินทุบแล้วพังหมดเลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ ใช้ไม้10อันนะฮะไม้เราลดหรือเปล่า ลดลงนะลดลงลดลง โอเคน่าจะใช้คอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อพอทุบแล้วมันจะเหมือนเป็นการวางพื้นนะ อ๋อเข้าใจแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็คือรู้สึกว่าจะ อะไรง่ายกว่าเดิมนะ ลองเดี๋ยวลองสร้างเล่นๆดูนะฮะ โอเค หลังจากที่เราลองสร้างแล้วเราลองทุบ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  ก็คือตอนที่เราสร้างนี่ก็จะเสียไม้เหมือนกันนะฮะ ตึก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 ทุบตรงกลางครับ อ๋อเหมือนเป็นการปูพื้นนะครับโอ้แต่ว่าภาพนี้ค่อนข้างสวยนะ จะเห็นว่าจะมีแถบข้างล่างขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นหลอด status นะครับว่าเหมือนกำลังสร้างอยู่นะ แคมป์ไฟ อันนี้ต้องใช้หิน10อัน low grade fuel ก็คืออันไหนสร้างได้มันจะขึ้นเต็มหลอดนะฮะก็คือเต็ม อ๋อใช้ได้ครับ paper กระดาษ เสื้อเหล่านี้ยังสร้างไม่ได้เลย hammer ค้อนใช้100 wood ยาล่ะยาก็ไม่ได้นะฮะ โอ้ hunting bow ต้องการเนื้อต้องการหนังไม่ใช่ อ๋อใช้ได้ครับโอ้มีกับดักล่าหมีด้วยนะ รู้สึกว่าจะมีการล่าสัตว์เกิดขึ้นนะฮะเอ้า <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะหลุดนะฮะ โอเคครับหลังจากที่เราหลุดจากเซิร์ฟก่อนนะตอนนี้เรามาเข้ามาในเซิร์ฟใหม่นะครับโอ้โหผมเข้ามาผมพูดได้คำเดียวว่าภาพสวยชิบหายเลยฮะ ภาพโคตรสวยเลยฮะผมโคตรประทับใจเลยอ่ะ มันเหมือนกับเราหลุดมาเหมือนกับอยู่อีกดาวดวงหนึ่งอ่ะ โอ้ยแล้วโผล่มาตรงนี้มีหินด้วยขอทุบหินก่อน ทุบหินไม่ได้เหรอฮัลโหล เอ้ยได้ใช้หินเราใช้หินธรรมดานะฮะทุบนะครับก็จะได้แต่ stone มาเลยเหรอ เฮ้ยอ๋อหินนี่มีการแตกมีการผุพังด้วยนะฮะ แต่ว่าเราได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้หินได้มาเป็นร้อยเลยนะฮะเอาทุบต่อครับเผื่อได้ใช้ฮะไว้สร้างบ้านสร้างผ่อนสร้างบ้านอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ายังเป็นช่วงทดลองอยู่นะ เดี๋ยวลองกด Tab โอเคใส่เสื้อผ้าก่อน แจ็คเก็ตเป็นเชิ้ตธรรมดาเสื้อนี้แล้วกันถ้าเกิดไม่ใส่ก็จะโชว์กระจูนะฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติด rate เดี๋ยวติด rate แต่คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นไปแล้วแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้มา torch นี่มันใช้ยังไงอะ อ๋อคลิกขวานะฮะเดี๋ยวนะ คลิกขวาเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้คลิกขวาจุดไฟคลิกขวาอีกทีนึงเอามือดับเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย มันเอามือมาลูบแล้วคือดับเลยเหรอเฮ้ยแม่งเซอร์ไพรส์ว่ะ แต่รู้สึกว่าจะไม่จับเวลานะ torch โอ้ยเจ๋งอ่ะ ผมประทับใจภาพมันสวยโคตรๆเลยฮะ ผม ไม่แน่ใจว่าใช้ CryEngine หรือเปล่านะ แต่รู้แค่ว่ามันสวยมากๆอ่ะมันสวยมากๆเลยซาร่านะแต่ว่าดูจากการเอาหินเนี่ยเอาหินทุบเนี่ยมันจะยังไม่ balance ยังไม่สมดุลเอฟเฟกต์เสียงอะไรเขาจะยังไม่ได้ใส่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งต่อไป ข้างหน้านะฮะจริงๆก็อยากสร้างบ้านเอ้ยเราวิ่งไปด้วยเราเดินไปด้วยได้เนี่ยเรากด Tab ไปด้วยนะฮะ อันนี้เป็นกล่องเป็นแคมป์ไฟ paper hammer อันนี้ stone hatchet พอเรากด craft ปุ๊บมันจะขึ้นอ๋อนี่ครับขึ้นตรงข้างหน้าจอนะฮะก็คือว่าอันนี้นายกำลัง craft อยู่นะ แล้วก็อาหารขวาน hunting bow hunting อ๋อกดผิด hunting bow ต้องใช้หนัง50แต่ว่าหนังเหมือนจะยังไม่มีนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเปล่าเป็นไม่มีอะไรครับ เฮ้ยเดี๋ยว หินตรงนี้ โอ้ยหินตรงนี้ครับมันมีคราบตะไคร่น้ำด้วย ทุบไม่ได้ครับทุบไม่ได้ครับหินอันนี้มีคราบตะไคร่น้ำทำสวยฮะ เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีฮะเฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีคนมาวางพื้นเอาไว้นะโอ้ยต้นไม้อ๋อโอ้นี่ครับเรามาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้าง lag พอสมควร lag มากๆเลยต้นไม้พวกนี้โอเคทุบได้ครับต้นไม้ใหญ่ เฮ้ย เจอคนว่ะ เฮ้ยคนไม่มีหัว ผีไม่มีหัว อย่าผวนนะ แต่ว่าพูดขนาดนี้คงผวนไปแล้วแหละ หน้าตาอ๋อตอนดูไกลๆจะไม่มีลูกตานะฮะโอเคถ้าเกิดเรายิ่งดูไกลเราจะเห็นเขา wind walk นะฮะ ทุบหัวได้ปะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ตูตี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 เอาหัวเอาหินเฮ้ยตกใจเฮ้ยเฮ้ย ทุบทีเดียวนี่ดัง โอ้โหเมื่อกี้ผมตีหัวเขาเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยตกใจตกใจเสียงแม่งทำผมตกใจอ่ะ โอ้โหคือโอ้โหสลายเลยฮะ ทำลายศพทำลายหลักฐานตำรวจจับไหมเนี่ยตายละ ก็คือเมื่อกี้น่าจะเป็นผู้เล่นนะฮะที่เขามาออนตัวค้างเอาไว้นะครับ นี่ผมอยากรู้ว่าเซิร์ฟนี้มันว่ายน้ำได้หรือเปล่าถ้าเป็น Rust เวอร์ชันเก่านะกระโดดลงน้ำนี่คือตายใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันว่าจะว่ายน้ำได้หรือเปล่า เฮ้ย ว่ายน้ำได้ฮะคุณผู้ชม เฮ้ย เอาคราวนี้แหละฮะ มันแน่ๆ มาอยู่ใต้น้ำปุ๊บรู้สึกว่าจะมองภาพไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปบนน้ำมาดีกว่า เออเว้ย ว่ายน้ำได้ครับ นี่แหละฮะ สิ่งที่ผมใฝ่ฝัน อยากเล่นน้ำครับ <laughs> เออใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ lag ครับ frame rate หลุด frame rate กระตุก frame rate มันตกนะฮะ ก็ภาพสวยขนาดนี้ถ้า frame rate ไม่ตกนี่ก็แปลกแล้วฮะ โอ้ แน่นอนครับ ถ้าภาพสวยยิ่งขนาดนี้แล้วก็ ผมว่าน่าจะยิ่งกินสเปคคอมมากขึ้นนะฮะ นี่เดี๋ยวข้างหน้านั้นมีอะไรอ่ะ โอ้ คือตอนนี้ผมอยากทำพวกธนูอะไรทำได้ปะ ที่ผมปัญหาของผมตอนนี้ก็คือผมหาสัตว์ไม่ได้ฮะ ถ้าเราหาสัตว์ได้เราก็จะล่าสัตว์ แล้วพอเราล่าสัตว์ปุ๊บเราก็จะได้หนังใช่ป่ะ ได้หนังได้เนื้อ เออ แต่ตอนนี้ไม่ได้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว Human Skull โครงกระดูกเหรอ โหเนื้อมนุษย์ เฮ้ย โบน โหกระดูก นี่เราไปฆ่าเขามาเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ มัน drop ได้ป่าวะ drop ไปแล้ว มันเป็นยังไงพอ drop แล้ว drop แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เนื้อมนุษย์ โอ้โห กินได้ป่าวะ eat เนื้อมนุษย์ เฮ้ย กินเข้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เลือดลด เลือดลด คุณผู้ชม <laughs> ผมกินเนื้อมนุษย์เข้าไปผมเลือดลดนะ สงสัยเรากินเนื้อดิบเรายังไม่ทำให้สุกนะฮะ โอ้ เลือดลดลงมา 8 หน่วยนะครับผม โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมันยังลดต่อนี่มา เป็น 91 เมื่อกี้ลดลงไป 9 หน่วยแล้วครับ โอ้ กระดูกอะไว้ทำอะไรได้บ้าง กินได้ปะ เฮ้ย บ้าป่ะ ไม่ใช่หมากินกระดูก โอเค ก็ระบบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ กดแท็บแล้วเป็นการ craft นะฮะ paper ไปทำไมก็ไม่รู้ แคมป์ไฟครับ กด craft ครับ โอ้โห อ๋อ พอกดปุ๊บมันจะมีเครื่องหมายเลข1ขึ้นก็คือ เรา craft 1ชิ้น พอเรากดแคมป์ไฟก่อนมันจะมาอยู่ข้างบนครับ แล้วไอ้กล่องเก็บของจะมาอยู่ข้างล่าง ก็คือต่อคิวกันนั่นเองนะฮะ มันจะไม่สามารถ craft พร้อมกันได้นะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ครับแสงมันแทงเข้าไปในดวงตาเหลือเกิน มองไปทางแสงมากๆ แล้วรู้สึกหลักมากๆนะครับ โอเค ผมจะพยายามขึ้นไปฮะ ตอนนี้หิน โอเค ทุบหินได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าหินเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ครับตอนนี้ ก็คือระบบมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องย้ำๆเรื่องนี้ไว้บ่อยๆเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนจะ ทำ map ใหม่หมดเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีเค้าโครงของ map เก่าอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะฮะ เดี๋ยวกดเลข4ครับผม เป็นการจุดไฟนะฮะ โอเค รู้สึกว่าแคมป์ไฟของเราจะได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองตั้งแคมป์ไฟดูนะฮะ ตั้งไว้ตรงไหนดี เราอาศัยอยู่ตรงไหนก่อนดี วันนี้เราอาศัยอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ ทำเลเหมาะ ทำเลเหมาะ ใช้ได้อยู่ ทำเลเหมาะฮะ ตรงนี้เลย กด E ครับ แล้วก็ split ไว้ก่อน เอาไม้ใส่ลงไปนะครับผม ปึ๊บ เอ้ย กดผิด กดผิด ผมชอบไปกด ESC อ่ะ จุดไฟครับ เฮ้ย อุ้ย เลือดลดครับ โอ้โห เมื่อก่อนนะครับ แคมป์ไฟมันทำ damage ได้ด้วยเหรอ damage นั่นเองเนี่ย มันทำ damage ได้ด้วยเว้ย แสดงว่าสมมติว่าเราหมั่นไส้ใครเนี่ย เราไปตั้งแคมป์ไฟไว้หน้าประตูมันสัก 4-5 อันล้อมประตู แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดไม่กระโดดออกมาก็วิ่งเหยียบไฟออกมา เว้ย เหมือนไปทำเป็นกับดักได้เลยนะ นะฮะ โอเค เรามาดูพวกอุปกรณ์อะไรกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเอ่ย กระดาษของใช้ เสื้อผ้านะครับ มีรองเท้าด้วย แล้วค้อนนี่จะเป็นพวกอุปกรณ์ พวกที่เอาไว้ทำลายตีต้นไม้พวกนี้ อันนี้เป็นพวกยานะครับ bandage อาหาร food ยังไม่มีเลยเหรอ hunting bow เฮ้ย มีดก็มีเว้ย ไว้ใช้กระดูกอ่ะ รู้สึกว่าต้องใช้กระดูกครับ แพทนี้จะเอากระดูกมาใช้งานได้นะฮะ Wonder One Wooden Arrow อ๋อ คือลูกธนู Bear Trap อ๋อ นี่เป็นกับดักนะฮะ เอาไว้ดักหมีนั่นเอง น่าจะ โอ้ มีการเพิ่มระบบกับดักขึ้นมานะฮะ อาจจะไว้ใช้ดักคนก็ได้ ใช้ดักหมีก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ระบบค่อนข้างน่าสนใจครับ แต่ว่า อันนี้รู้สึกว่าจะเอาไว้ปิดประตูหรือเปล่า เป็นกลอนนะฮะ เป็นล็อก แต่ว่า โอเคอยู่ เดี๋ยวผมลองวางกล่องก่อนนะ วางกล่อง วางกล่องทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียว มันขึ้นสีแดงอะ ปึ๊บ โอเค วางแล้ว อ๋อ กล่องนะครับ เอาไว้เก็บของนั่นเอง เข้าใจครับ อ๋อ กดผิดอีกแล้ว กดเลข5สิ กดเลข5 กดไม่ขึ้นครับ ก็คือไอ้ขวานหินนะฮะ เนี่ย ไอ้ขวานนั้นเนี่ย ที่อยู่เลข5นะครับ แต่ว่ามันเป็นหิน มันกดไม่ขึ้นครับ สงสัยระบบมันยังบั๊กอยู่นะ ดับไฟ ดับไฟด้วยมือเปล่า จุดไฟ นี่เป็น Fantastic Four หรือเปล่าเนี่ย จุดไฟด้วยมือเปล่า แล้วดับไฟด้วยมือเปล่าแล้วเดี๋ยว อลัง <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ เรามาลองเล่นเล่นกันนะระบบอะไร ทุบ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 สร้างพื้นครับสร้างพื้น แต่ว่ามันเรายังวางเสาวางกำแพงไม่เป็นนี่สิ เนี่ยไอพวกฟังก์ชันไอที่สร้างอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่มีเสาอะไรขึ้นมาผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม โอเคสิ่งที่จะรีวิวก็คงจะมีแค่นี้ฮะตอนนี้คะแนนเต็ม10ผมขอให้ไว้สัก 4.5 แล้วกัน นะฮะไอ้ 4.5 นี่รู้สึกว่าจะเป็นภาพสวยล้วนๆเลยแต่ว่าพวกระบบอะไรยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแต่แรกจนจบนะฮะถ้าเกิดมันเปิดให้ใช้บริการให้แบบเล่นเต็มสเตย์ทุยเต็มตัวเมื่อไหร่นี่ก็จะชวนน้องๆพี่ๆน้องๆมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็โอเคเจอกันนะครับบ๊ายบายวู้
เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย